เปิดของแปลกอ้วกหมูป่าเป็นเครื่องรางของขลังแคล้วคลาดปลอดภัย ชาวจีนนิยมนำไปทำยา ซึ่งมีมูลค่าหลายล้านบาททีเดียว วันนี้จะพาทุกคนไปดูครับ ทุกคนครับนักสะสมของเก่านะครับ ได้เปิดให้ชมอ้วกหมูป่าครับ ซึ่งก็บอกว่ามีมูลค่าหลายล้านบาทเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งมีการเปิดเผยด้วยนะครับว่าเป็นของที่หายากนะครับ เกิดจากถุงน้ำดีของหมู นายพรานเนี่ยก็เชื่อว่าจะช่วยให้เกิดแคล้วคลาดปลอดภัย รอดพ้นจากภูตผีปีศาจในป่า ส่วนคนจีนนะครับก็จะเรียกว่าช็อกหมู โดยจะนิยมนำไปผสมกับยาสมุนไพรทำเป็นยาอายุวัฒนะครับ ผู้สื่อข่าวก็รายงานนะครับ บอกว่าพบหนุ่มใหญ่นะอายุ 51 ปี ครอบครองอ้วกหมูป่านะครับแหมหลายคนคงจะงงอ้วกหมูป่ามันคืออะไร เดี๋ยวขึ้นภาพมา ภาษาจีนนะครับเขาเรียกกันว่าชอกหมูนะครับชอกหมูนะครับ ก็พังให้มันเป็นสำเนียงจีนก็แล้วกันนะครับ เป็นของหายากสรรพคุณเนี่ยแคล้วคลาดปลอดภัยคงกระพันหลายคนเนี่ยก็ค้นคว้าค้นหาที่จะเอามาครอบครองนะครับ เพื่อที่จะนำไปสกัดไปเป็นยา ซึ่งก็สามารถที่จะเอาไปรักษาคนได้ด้วยนะครับ ผู้สื่อข่าวเนี่ยก็เดินทางไปดูนะครับ แล้วก็ไปพบกับเจ้าของอ้วกหมูป่าคนนี้ทราบชื่อก็คือคุณธนยศหรือว่าหนึ่งฉิมพาลีอายุ 51 ปีนะครับ ชาวจังหวัดนครปฐมเขาบอกว่าที่บ้านเนี่ยมีอ้วกหมูป่า ไอลักษณะของอ้วกหมูป่านะครับ ทุกคนมันก็จะเป็นก้อนกลมๆก้อนทรงวงรีออกสีดำนะครับเขาบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยมีอาชีพชำแหละหมูขายช่วงประมาณปี 59 นะครับ ไปซื้อหมูป่ามาจากบ้านแถวตำบลท่าตำหนักอำเภอนครชัยศรีนำมาชำแหละนะชำแหละเนื้อขาย แล้วก็กำลังจะล้างเครื่องในพบก้อนอ้วกอยู่ในถุงน้ำดี ตอนแรกเนี่ยเขาบอกว่าเฮ้ยไม่รู้นะว่ามันคืออะไรครับ แต่ก็มีคนงานที่มาช่วยทำหมูเป็นคนกัมพูชา มาบอกว่าอยากได้ ตัวพี่เขาเองเนี่ยก็บอกว่าไม่ทราบหรอกว่ามันเป็นอะไร แต่พอเอามาตรวจสอบก็พบว่าขนาดใหญ่เท่าฝ่ามือ ทุกคนครับน้ำหนักมันมีประมาณ 1 กิโลกรัมเลยนะครับ แล้วก็ไม่ได้ยกให้ใคร จากนั้นก็ได้นำไปล้างน้ำมาใส่จานตั้งไว้ให้แห้ง และที่สำคัญก็คือเอามาบูชาครับทุกคน คุณหนึ่งเนี่ยบอกว่าอาของเขาเนี่ยเป็นพรานป่าอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรี เขาเคยเล่าเรื่องให้ฟังเรื่องของอภินิหาร แล้วก็ความอัศจรรย์ของอ้วกหมูป่าอันนี้นะครับ จึงเห็นลักษณะคล้ายกับที่อาบอกว่าเป็นเครื่องรางสามารถป้องกันผีป่า สมิงพรายแคล้วคลาดคงกระพันหากใครมีไว้บูชาหรือว่านำติดตัว ก็จะแคล้วคลาดจากผีป่าและสมิงพราย ซึ่งจากคำบอกเล่าของพรานป่าเนี่ยนะครับ ตอนนี้เก็บไว้ 5 ปีแล้ว อ้วกหมูป่ามีลักษณะยุบลงมาเหลือความยาว 10 เซนติเมตร รอบวง 20 เซนติเมตร น้ำหนักประมาณ 2-3 ขีด มีลักษณะขนปกคลุมดำๆเงาๆ เกาะเป็นก้อน ซึ่งก็นับว่าเป็นเครื่องรางของขลังที่หายากมาก มีแต่คนอยากได้ครอบครองนะครับ ส่วนตัวเนี่ยจะบูชาอ้วกหมูโดยมีความเชื่อว่ามีเทวดาดูแลอยู่ โดยก็จะใช้ผลไม้แล้วก็น้ำแดง1ขวด น้ำเปล่า1ขวดไหว้ทุกวันพระ คนหนึ่งบอกว่านอกจากจะมีอ้วกหมูป่าแล้วนะครับ ก็ยังมีอ้วกหมูบ้านหรือว่าหมูเลี้ยงด้วยเช่นกัน โอ้โห มันมีหลายอ้วกนะเนี่ย โดยเก็บไว้กับตัวมานานเกือบ10 ปีแล้วด้วย ช่วงนั้นเนี่ยไปซื้อหมูตามบ้านแถวราชบุรีเอามาชำแหละขาย ก็พบอ้วกหมูเป็นก้อนถุงอยู่ในน้ำดีเช่นกัน เมื่อจับแล้วนุ่มมือมีน้ำหนักประมาณ 1.5 กิโลกรัม ก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไร จึงเก็บไว้ที่บ้าน แล้วก็เวลาแห้งเนี่ยจะมีขนสีขาวเทา มีความยาว 12 เซนติเมตร และรอบวง 22 เซนติเมตร และน้ำหนักประมาณ 1 ขีดนะครับ จากการบอกเล่าของพรานป่าอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีอีกแล้วนะครับ เขาบอกว่าอ้วกหมูเนี่ยจะมีกลุ่มที่นิยมหามาไว้ครอบครอง ส่วนมากเลยนะฮะจะเป็นคนต่างชาติ แล้วก็จะมีการแลกเปลี่ยนอ้วกหมูป่าและอ้วกหมูบ้าน ในราคาหลักหลายล้านบาทเลยนะครับ ส่วนตัวเนี่ยเชื่อว่าน่าจะเป็น 2 ชิ้นที่มีอยู่ในจังหวัดนครปฐมเท่านั้นด้วยนะครับทุกคน คุณณรงค์เข็มทองอายุ 52 ปีเนี่ยทำงานคุมคนทำงานชำแหละในฟาร์มหมูแห่งหนึ่งในเมืองนครปฐมบอกว่าวันหนึ่งตนจะคุมงานชำแหละเนื้อหมูประมาณ 300-400 ตัวต่อ1วัน ปีหนึ่งเห็นการชำแหละหมูเป็นหมื่นๆตัว แต่เขาก็บอกว่าไม่เคยเจออ้วกหมูสักตัวเลยนะครับ เขาทำอาชีพนี้มา 20-30 ปีแล้วด้วย อยู่โรงชำแหละหมูชำแหละเป็นวัน 400 ตัวก็ไม่เคยเจออ้วกหมูแบบนี้นะครับ พอทราบข่าวว่าคนนครชัยศรีมีอ้วกหมูป่า และอ้วกหมูบ้านครอบครองโอ้โหเลยขับรถไปเลยนะครับ ไปขอดูที่บ้านนะครับ พอได้เห็นก็บอกว่าไม่เคยเห็นมาก่อน รู้สึกชอบ เท่าที่ทราบมาว่ามีใครครอบครองจะทำให้ชีวิตดีขึ้น เดินทางไปไหนมาไหนแคล้วคลาดปลอดภัย ถ้าเจ้าของเขาขายให้ก็อยากเอาบูชาเก็บไว้อยู่ แต่ก็ไม่ทราบว่าเขาจะขายให้หรือเปล่านะแล้วก็จะขายสักเท่าไหร่ ถ้าตนได้ไปนะครับ ก็จะไว้บูชาและก็ศึกษาอ้วกหมูป่า และก็อ้วกหมูบ้านอีกด้วยนะครับสำหรับอ้วกหมูหรือว่าสำรอกหมูเนี่ยนอกจากคนไทยจะนิยมนำมาเป็นเครื่องขลังแล้วของขลังแล้วนะครับ คนจีนก็นิยมที่จะนำอ้วกหมูเนี่ยนะครับ ไปผสมกับยาสมุนไพรเพื่อทำให้เป็นยาอายุวัฒนะนะครับ พอรับประทานเข้าไปแล้วนะครับ ร่างกายจะมีสุขภาพแข็งแรง อายุยืนยาวอ้วกหมูมีมูลค่าจะต้องมาจากถุงน้ำดีของหมูเท่านั้นนะครับ หากมาจากกระเพาะอาหารจะไม่มีราคา หลายปีที่ผ่านมาเนี่ยก็มีชาวจีนซื้อขายอ้วกหมูถึงก้อนละ 19 ล้านบาทนะครับ 19 ล้านบาท ซึ่งก็เป็นที่ฮือฮากันมากเลยทีเดียวนะครับ เอาละครับทุกคนครับลองไปดูนะครับเผื่อใครจะเจออ้วกหมูป่าหรือว่าอ้วกหมูบ้านแบบนี้ได้ นี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ